สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับ วันนี้นะฮะเปิด อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษและจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะฮะสองร้อย บาททุกรายการจัดส่งฟรีนะครับ ผมมีปลายทางให้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะสนใจก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องอิสระพระเครื่องกันเข้ามาเยอะนะครับ โปรเด็ดโปรดีแบบนี้นะครับ ก็นะฮะช่วงนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โอ้โห ใครไวใครได้เลยบอกเลยนะครับ สองร้อย บาททุกรายการนะครับ ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ ราคาเดียวเลยตลอดสายนะครับ ใครที่สนใจก็นี่เลยฮะช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด นะครับ สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบสนใจ ใครที่ไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์นี้ได้เลยเช่นกันนะครับผม มาฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สองร้อย บาทนะครับ มาฮะรายการที่หนึ่งนะครับ อยู่กับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ โอ้โหเนื้อสวยงามมากๆนะครับสำหรับรายการนี้นะ โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะฮะ นี่นะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับนี่ฮะมาครับ รายการต่อไปครับ รายการที่สองนะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับพี่ๆเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะซูมเดี๋ยวนะนี่ครับอ่าเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนี่เนื้อทองแดงนะ นี่ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญปีอะไรนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็นพระบ้านที่ผมเหมามาได้นะครับนี่ฮะ ราคาแบบว่าแบ่งปันจริงๆนะครับ วันนี้นะมาครับ รายการต่อไปกันเลย มาต่อที่รายการที่สามกันเลยนะครับสำหรับรายการที่สามเป็นเหรียญหลวงเอ่อหลวงปู่เพ้วนะพี่ๆนะ นี่ครับเป็นอ่าเหรียญ ใบขี้เหล็กนะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับ รายการนี้นะรายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการที่สี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ ราคาเดียวนะครับ วันนี้นะฮะ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โปรสงกรานต์กันเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับพี่ๆนะนี่ครับ นี่ฮะเจ้าฟ้าศาลาลอยนะ เขียนไว้ด้านบนนะครับ นี่ฮะ พ่อหลวงสงนี่ครับนี่ด้านหลังปีหนึ่งแปดนะครับ ก็มีตลับนะครับสำหรับรายการที่ห้านะต่อไปครับ รายการที่หกเหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนะนี่ครับ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะครับ ปี สองห้าสี่สามเนี่ยฮะรายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนั่นเองนะครับ เนื้อทองแดง นะครับเป็นเหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ เหรียญ หลวงปู่แสนนะครับพี่ๆนะนี่ฮะเหรียญหลวงปู่แสนสวยสวยเลยนี่ครับ เนื้อทองแดงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับโอ้โหนี่ครับพระบ้าน เยอะแยะนะครับ หลายเกจิอาจารย์มากมายมีให้เลือกนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ เป็นเหรียญอ่าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับหลวงพ่อคลนนะครับนี่ฮะน่าจะเป็นหลวงพ่อคลนวัดบางแสนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการที่เก้ากันเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบ นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนตะกรุด หรือ ลูกประคำหรืออะไรสักอย่างนะครับนี่ฮะเป็น เนี่ยฮะผมไม่แน่ใจนะครับ ก็นี่ครับเป็นรายการที่สิบแล้วกันใครที่ชื่นชอบสนใจนะนี่ครับ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ น่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสมัยก่อนนี้เลยนะครับพี่ๆอ่ะนี่ครับปีสองห้าสองห้าด้วย นี่ครับพศโอ้โห สวยเลยนะครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับเป็นอ่า พระครูรอดอ่านี่ครับ เหรียญพระครูรอดนะพี่ๆนะนี่ครับด้านหลังเลยอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไร นะครับ ก็เป็นเหรียญฉลุนะครับพี่ๆนะแบบนี้เลยอ่ะนี่ครับด้านหลังนะ เขียนว่าหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะฮะเป็นหลวงพ่อพรหม นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆอ่าด้านหลังอ่าเป็นสาราแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะรายการนี้นะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบห้านะครับ อันนี้จะเป็นพระรอดนะครับพี่นะวันนี้ราคาเดียวจริงๆนะครับพี่นะราคาเดียวเลยไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือว่าโอนนะครับก็องค์ละสองร้อยบาทนะครับเท่านั้นนะฮะต่อไปครับผมรายการที่สิบหกนะครับ อันนี้เหรียญ หลวงพ่อนาคนะครับนี่หลวงพ่อนาควัดหัวหินนี่ครับโอ้โหนี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้นะฮะต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตา นะครับเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่ๆนะเนื้อผงนะครับสวยๆเลยด้านหลังมียันนะครับนี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับสำหรับรายการที่สิบแปดจะเป็นอ่าหลวงปู่ทวดนะครับโค้ดตัวทอหลังหนังสือครับนี่ฮะ ก็สวยงามนี่ครับแบบนี้อยู่ในเลี่ยมด้วยนี่ครับนี่ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบเก้าอันนี้จะเป็นสิงห์เก่านะ เป็นลักษณะจะเป็นโลหะหล่อโบราณ เป็นสิงห์เก่าๆเลยนะครับสวยองค์นี้นะครับเป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบกันแล้วนะครับรายการที่ยี่สิบนะไปกันแบบไวเลยใครดูไม่ทันนะครับวันนี้น่าจะมีประมาณสักหนึ่งร้อยกว่ารายการได้นะครับพี่ๆนะนี่ก็จะเป็นเหมือนพระ ยอดธงหรือเปล่าอ่านี่ครับก็ นี่ฮะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยศิลปะก็สวยงาม นะครับรายการที่ยี่สิบนะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้จะเป็น อ่าเหรียญผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะดูดูข้างบนหลวงพ่อพูนนะครับนี่ปีห้าหกนะครับวัดบ้านวัดบ้านเพนบ้านแพนนะครับ อ่านี่ครับอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ เป็นพระบ้านนะครับพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองกันเลยนะครับอันนี้ก็หลวงพ่อครน นะเป็นรูปหล่อนะครับเขียนว่าหลวงพ่อครนนะครับนี่ หล่อเก่าหล่อโบราณนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะต่อไปครับยี่สิบสามอันนี้แหวน แหวนทองเหลืองนะครับไม่ไม่ทราบหลวงพ่อนะมีนางกวักแล้วก็หัวเป็นแบบนี้นะครับ รายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบสี่ก็เป็นสมเด็จนะครับเก่าๆเช่นเดียวกัน นะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นี่ด้านหลังก็ นี่ครับตามวิดีโอนี้เลยนะครับต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบห้าครับโอ้ยรายการนี้สองห้าหกสามเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ ลงยานะครับพี่ๆนะโอ้โหสวยงามมากๆรายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนี่ครับจะเป็นครุฑนะครับหลวงพ่อเสงนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะต่อไปครับยี่สิบเจ็ดจะเป็นอ่า วัวธนูหรือว่าควายธนูนะครับพี่ๆนะนี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าสวยงามเลยนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดหลวงพ่อปาน นะครับหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าอันนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์เนื้อเมฆพัดไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบกันเลยนี่ครับนี่พระสมเด็จเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สามสิบนะพี่ๆรายการนี้นะครับอยู่ในตลับสแตนเลสนะครับ มาตอนที่รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนะรายการนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่ ก็อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเช่นเดียวกันนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนี้ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองครับพี่ๆอันนี้จะเป็น ราชการนะครับพี่ๆนะพ่อหลวงนะครับภูมิพล สองห้าศูนย์แปดนะครับนี่ ข้อมูลโอ้โหเป็นลักษณะจะเป็นล็อกเก็ตโอ้ยตรงนี้ก็ เป็นอ่าสองห้าศูนย์แปดเช่นเดียวกันนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสามน่าจะเป็นศิวลีของหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงนะฮะสวยเก่าเลยนะครับรายการที่สามสิบสามนะรายการนี้นะต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่อ่ารายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับอ่า จะมีแพะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ผมไม่แน่ใจหลวงหลวงพ่อนะนี่ครับรายการที่สามสิบสี่ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้ากันเลยนะครับอันนี้จะเป็นพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนี่เป็นราชการเหมือนกันนะครับด้านหลังนี่ ก็นี่เลยครับ อ่า นี่ครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับรายการที่สามสิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบหกอันนี้จะเป็นพระเนื้อผงเก่า นะครับอันนี้ผมผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะครับต่อไปครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อปานนะครับอันนี้ขี่หนุมานนะครับพี่ๆนะ นะรายการที่สามสิบเจ็ดต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งหกนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อแช่ม นะฮะหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อแช่มนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้า อันนี้ผมเนื้อน่าจะเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่สามสิบเก้าแล้วการต่อไปครับรายการที่สี่สิบนะครับ หลวงพ่อเงินนี่ฮะเป็นหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆนะรายการที่สี่สิบต่อไปครับสี่สิบเอ็ดเลย นะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับรายการนี้นะเป็นอ่า รายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนี่ด้านหลังก็เป็นยันตะก้อนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบสองนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญฉลุของหลวงพ่ออีนะครับเหรียญฉลุของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบสาม อ่าอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับเป็นอ่าพระเนื้อผง นะครับแล้วก็จะมีการปิดทองนี่ครับด้านหน้ามีตลับให้พร้อมเลยนะครับรายการที่สี่สิบสามนะต่อไปครับรายการที่สี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผมนี่อันนี้ก็เนื้อทองแดงสวยเลยสองห้าศูนย์สามนะครับรายการที่สี่สิบสี่นะต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านี้เหรียญ เอ่อไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะนี่ครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ รายการที่สี่สิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบหก อ่ารายการนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นอ่าเหรียญรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับพี่ๆนี่ฮะ ก็เป็นรายการที่สี่สิบหกนะครับต่อไปครับสี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดฐานบัว หล่อโบราณเก่าๆนี่ครับใต้ฐานก็นี่ครับเขียนว่าวัดช้างให้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดต่อไปครับรายการที่สี่สิบแปดหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับก็สวยงามอยู่ในเลี่ยมเหมือนกันนะครับรายการที่สี่สิบแปดต่อไปครับรายการที่สี่สิบเก้าสมเด็จระฆังหลังค้อนนะครับรายการที่สี่สิบเก้านะรายการนี้นะก็สวยงามเลยนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเป็นพระผงกระดูกผีนะครับเป็นเนื้อผงด้านหลังมีรอยยันแบบนี้เลยนะครับรายการที่ห้าสิบนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดครับพี่ๆนี่ฮะจุฬาลงกรณ์นะครับราชการนะด้านหลังเป็นครุฑนะครับพี่ๆอ่านี่ครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสองเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เนี่ยฮะ รายการที่ห้าสิบสองนะต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นนางพญา นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ ไม่แน่ใจว่าใช่เป็นเป็นพิมพ์น่าจะเป็นโลงทอนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการอ่ากุโลงทอนะรายการที่ห้าสิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสี่เป็นพระรูปหล่อเก่านะครับดูจากเนื้อนะครับโอ้โหเนื้อเก่าจริงนะครับพี่นะรายการที่ห้าสิบสี่นะครับ มาต่อที่รายการที่ห้าสิบห้านะครับพี่ๆนะเป็นอ่ามังกรคู่นะครับหลวงพ่อเอีย โอ้นี่ครับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับก็สวยงามเลย นะครับรายการที่ห้าสิบห้านะครับต่อไปครับห้าสิบหกอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องรางอะไร นะครับเบาๆนะมีการถักไว้แบบนี้นะครับเป็นรายการที่ห้าสิบหกนะครับต่อไปครับห้าสิบเจ็ดเป็นพระเนื้อผงนี่อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดต่อไปครับรายการที่ห้าสิบแปดหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับผมนี่ฮะ รายการที่ห้าสิบแปดนะครับสวยๆเลยสอง สี่ หก เจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเก้านะพี่ๆนะ อันนี้ ห้าเสืออันนี้หลวงพ่อนี่ ไม่แน่ใจเลยนี่ครับพี่ๆนะ เป็นรายการที่ห้าสิบแปดเหมือนลักษณะเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดมีรอยจาน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับนี่ฮะ น่าจะใช่นะพี่ๆนะนี่อ่าใช่นะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับอ่านี่ฮะรายการที่ห้าสิบเก้านะครับ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่หกสิบ อ่ะรายการที่หกสิบเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอ่าองค์นี้เหมือนจะมีการปิดทองมาด้วยนี่ครับรายการที่หกสิบนะครับต่อไปครับหกสิบเอ็ดพระสมเด็จวัดระฆังเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เกตทะลุซุ้มนะครับพี่ๆนะฐานเชื่อมอ่าสวยงามเลยนะครับ โอ้มวลสารสวยงามมากๆนะครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนะ ต่อไปครับรายการที่หกสิบสองนะครับหกสิบสองก็พระ สมเด็จเหมือนกันนะครับพี่ๆนะรายการที่หกสิบสองนะครับ นี่ฮะรายการนี้ก็มีตลับนะครับตลับสวยๆให้พร้อมเลย นี่ครับด้านหลังนะนี่คือรายการที่หกสิบสองนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่หกสิบสามนะครับรายการที่หกสิบสามก็นี่ฮะจะเป็น พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรายการนี้นะรายการที่หกสิบสามนะครับต่อไปครับหกสิบสี่นะครับเป็นพระหางหมากนะวัดท่าสุงเช่นเดียวกันนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่หกสิบห้านะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับโอ้ใต้ด้านข้างมีตอกโค้ดด้วยนี่ครับนี่สองเจ็ดสองห้าห้าเก้านะครับโอ้นี่ครับรายการที่หกสิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบหกอันนี้ หลวงพ่อยิดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยิดนะนี่ครับเขียนไว้แบบนี้ก็นี่ครับด้านหลังแบบนี้เลยอ่ามีอุดกิ่งด้านล่างด้วยนะครับรายการที่หกสิบหกนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบเจ็ดเป็นเหรียญ อาจารย์มั่นนะครับเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะครับพี่ๆนะรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบแปดอันนี้ เหรียญผมไม่ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ๆอ่านั่นเป็นพระใหม่อยู่นะปีหกห้าอ่าก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับก็เหมามาก็มีทั้งใหม่และเก่านะครับประปนกันไปชอบแบบไหนก็ลองดูนี่ครับพี่ๆนะนี่ครับมีให้เลือกเยอะนะครับพี่นะมาครับรายการต่อไปกันเลย ต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับพี่นะอันนี้จะเป็นสมเด็จ น่า จะเป็นหลวงพ่อทาบหรือเปล่านะครับด้านหลังมีรูปภาพนะแต่ว่าผมคับคล้ายคับคานะครับพี่ๆนะนี่ครับ เอาเป็นว่านะครับเป็นรายการที่หกสิบเก้านะสมเด็จมีรูปภาพอยู่ด้านหลังเลยครับพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบกันเลยนี่ครับอันนี้ก็กิ่ง เก่านะครับไม่ไม่ทราบที่นี่พี่ๆนะองค์องค์นี้นี่ครับนี่ฮะเป็นโอ้โหนี่ดูอยากเลี่ยมก็เก่าเก่ามากเลยแตกลายงาข้างบนนะครับ นี่ฮะ นี่ครับมาครับรายการต่อไปนะพี่ มาต่อที่รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดจะเป็นเสือ นะครับอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะพี่นะก็นี่ครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสองกันเลยนะครับเป็นพระสมเด็จ สมเด็จวัดระฆัง นี่ครับ อ่านี่ฮะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสาม นี่ฮะเป็นพระเปิมนะครับเป็นพระเปิมลำพูนนะครับสำหรับรายการที่เจ็ดสิบสามนะต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบสี่นะครับพี่ๆนี่ อันนี้ผมหลวงพ่ออันนี้จะเป็น หลวงปู่หลินนะครับพี่ๆปีหกหนึ่ง อ่านี่ครับ มาครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบห้านะครับ นี่ครับเป็นพระอาจารย์อุ่นนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์อุ่นนะเนื้อทองแดงแล้วก็สวยนะครับพระบ้านสวยๆแบบนี้นะครับพี่นะต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับเป็น ทองเหลืองนะครับ เหมือนพระยอดขุนพลหรือเปล่านะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่นะนี่ครับ เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกแล้วการต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดอันนี้ปิดตาไม่ทราบที่นะพี่ๆนะเก่านะครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับพระสมเด็จ วัดระฆังปกโพนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการที่เจ็ดสิบแปดต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับต่อไปนะฮะรายการที่แปดสิบนะครับเป็นพระนาคปกเนื้อชินเงิน นะครับพี่ๆนะเนื้อชินเงินนะครับรายการที่แปดสิบต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับเป็นพระขุนแผนบ้านก่างนะครับ นี่ฮะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะต่อไปครับแปดสิบสองนะครับเป็นเอ่อเหมือนปิดตา เหรียญปิดตานะครับพี่นะ ไม่แน่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะครับก็ ดูเก่าดีนะครับพี่ๆรายการที่ แปดสิบสองนะครับต่อไปครับแปดสิบสามเป็นหลวงพ่อปาน อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับอ่าเป็นเม่นนะสวยงามเลยนะครับรายการที่แปดสิบสามนะต่อไปครับแปดสิบสี่เป็นลูกอมนะครับเป็นลูกอมอันนี้ผมไม่ทราบเกจิอาจารย์เลยนะครับรายการที่แปดสิบสี่นะครับต่อไปครับแปดสิบห้า อ่าเป็น เหรียญนะครับอันนี้ เหรียญหลวงปู่ขันนะครับพี่ๆนะ คมสวยเลยนะฮะ นี่ครับปีหนึ่งเก้านะครับรายการที่แปดสิบห้าต่อไปครับแปดสิบหกนี่อันนี้จะเป็นพระเนื้อผง นะฮะนี่เป็นเหมือนสังกระจายเนื้อผงนะครับรายการที่แปดสิบหกต่อไปครับรายการที่แปดสิบเจ็ดนี่โอ้โหเหรียญนี้สวยมากๆเลยน่าจะเป็น อ่า หลวงพ่อเขียน นี่ครับ เป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบแปดนี่ครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเนื้อดิน นะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะรายการที่อ่าแปดสิบแปดนะครับต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบเก้าอันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อโบราณผมอันนี้ไม่ไม่ทราบที่นะ เป็นรายการที่แปดสิบเก้านะครับเป็นลีลาไม่ทราบที่ต่อไปครับรายการที่ เก้าสิบนะครับ สำหรับรายการที่เก้าสิบอ่าจะพามาดูอ่าเป็นศิวรีนะครับรายการนี้ก็จะเป็นพระศิวลี เนื้อดินนะครับอันนี้นะ นี่ครับ นี่รายการที่เก้าสิบต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดกันเลยนะครับเก้าสิบเอ็ดนี่เหรียญ ครูบาศรีวิชัยนะเขียนไว้แบบนี้นะครับนี่ ของเชียงใหม่ปีสามสามนะครับรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับเก้าสิบสองนะครับเหรียญหน้าซ้อนนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเป็นรายการที่เก้าสิบสองต่อไปครับรายการที่เก้าสิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านนะครับเก่า นะครับรายการที่เก้าสิบสามต่อไปครับรายการที่เก้าสิบสี่นี่อันนี้จะเป็นพระขุนแผนอ่านี่ เนื้อดินนะครับพี่ๆนะรายการที่เก้าสิบสี่ต่อไปครับรายการที่เก้าสิบห้านะครับจะเป็นเหรียญปิดตาพังพการนะครับนี่ อุ้ยสวยนะพี่ๆนะนี่ครับรายการที่เก้าสิบห้านะต่อไปครับรายการที่เก้าสิบหกนะครับรายการที่เก้าสิบหกนี่จะเป็น หลวงพ่อปานขี่ไก่อันนี้จะเป็นไก่หางพวงซะด้วยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่เก้าสิบหกนะครับต่อไปครับเก้าสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับของหลวงพ่อกรวยนะครับพี่ๆนะนี่ครับ อันนี้รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่เก้าสิบแปดนะครับอันนี้เป็นรูปภาพเกจิเก่า ไม่ผมไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะนั่งนี้ก็ถ่ายรูปไว้นะครับพี่นะนี่ครับ เป็นรายการที่เก้าสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่เก้าสิบเก้านะครับนี่เป็นพระมหาชิราวุธหรือว่ารัชกาลที่สี่นะอันนี้ก็จะเป็นช้างสามเสียนด้านหลังนะครับเป็นรายการที่เก้าสิบเก้าต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยนะครับอยู่ราลงกรณ์นะครับพี่นะก็จะเป็นรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนยังเช่นเดิมนะครับพี่นะก็สวยงามนะครับเป็นรายการที่หนึ่งร้อยนะครับต่อไปครับมาฮะใกล้จะหมดแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาได้เลยต่อไปครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเป็น พระเนื้อชินเหมือนจะเป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่านะครับพี่ๆนะนี่ครับไม่แน่ใจ นะครับโอ้นี่ครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะต่อไปครับหนึ่งร้อยสองนะครับพี่ๆนะนี่เป็นพระเนื้อชินเช่นเดียวกันอุ้มไก่นะนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ากุไหนนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยสามนี่สมเด็จ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่ๆนะมีมีจะมีตาปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับพี่นะเป็นร้อยสามนะครับต่อไปครับร้อยสี่นะครับพี่นะหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับปีสี่หกนะครับนี่เป็นรายการที่หนึ่งร้อยสี่ต่อไปนะครับรายการที่หนึ่งร้อยห้านะครับพี่ๆเป็นเหรียญอายุยืนนะครับของหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นรายการที่ร้อยห้านะต่อไปครับร้อยหกพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่หนึ่งร้อยหกเนื้อเก่าและสวยเลยนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จอะไรครับเนี่ยผมหลวงพ่ออ่ำนะฮะเขียนว่าหลวงพ่ออ่ำนะพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่ร้อยเจ็ดต่อไปครับหนึ่งร้อยแปดหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะเป็นหลวงปู่ทวดน่าจะเป็นอ่าเจ้าพระโคกนะครับพี่ๆนะออกวัดพระโคกนะมาครับต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยเก้านะครับหลวงพ่อเกษมเข็มโกนะครับปีหนึ่งแปด เนื้อทองแดงนะครับรายการที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยสิบอันนี้จะเป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณนะครับมีสองด้านด้านนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นรายการที่หนึ่งร้อยสิบต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับนี่ฮะเป็นพระล่วงลางปืน นะครับสวยงามเลยนะครับพี่นะ นี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสองพระลีลาเนื้อชินนะฮะลีลาเก่าเลยนี่ครับเนื้อชินนะหนึ่งร้อยสิบสองนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสามเป็นเหรียญพระอ่าพระอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับ นี่ฮะ รายการนี้สวยงามนะครับปีหนึ่งเก้านะครับรายการที่หนึ่งร้อยสิบสามต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อกล้วยนะครับ เนี่ยฮะก็เป็นหนุมานปีสองหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบห้านี้ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดอะไรหรือว่าเป็นสร้อยประคำหรือเปล่านะครับนะต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับอันนี้จะเป็น หลวงพ่อไพรนะครับเขียนตอกข้างๆว่า กรรมการหรือเปล่านะครับพี่นะนี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับสวยงามมากๆเลยรายการที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินรูหรือเปล่านะครับพี่ๆนะนี่ฮะ ก็นี่เลยครับรายการที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่ๆก็จบลงที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายการนะครับก็ช่องทางการติดต่อศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับพี่ๆนะสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโปรโมชั่นสองร้อยบาททุกรายการนะครับก็ขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมเด็ดๆแน่นอนนะสวัสดีครับ